ยูทูบลุงชุนแนวไง
ครับ
ยูทูบลุงชุนแนวไง
ได้
ทางวัดขายต้องกดไลค์กด ให้สักหน่อยดิ
โอ้เยี่ยม มา ลุย ดูเลยนะครับพี่น้อง วิสาหกิจชุมชนอ่ะมีมีกี่คนที่ทำงานอยู่เนี่ย กล้องนี้ปลดเป็นพยาน อันนี้ อันนี้เป็นกลุ่มของอ่า เขาล้อนะครับเขาล้อเขาล้อ
เดี๋ยวโทรมาให้ยังหาไม่ได้อยู่ตรงไหน
เขาล้อลุย ว่าจะตั้งกล้องอาจารย์จะเสร็จแล้ว เอ๊ะให้ผมถ่ายดูก่อนมั้ยอาจารย์ อาจารย์คุยผมถ่ายดูก่อนมั้ย
นั่นแหละ
ฮะ
มันจะได้เห็นท่าน
หรือ
โอ้ดีไงลุงที่แนวลงมาอีกแล้วนั่นไง
มา อาจารย์ว่ามาข้าวเนี่ยข้าวนี่จมน้ำหรือเปล่า
โจม
ฮะ
มันบอกไม่โจม
จมหรือไม่จม
ไม่จมไม่ต้องบูด
บอกแกของมาดูด้วยเหรอ
บอกมาดูหน่อย
ขนาดคนคนคุยนะครับเก๊กเปียกหมดแล้วนะ
มันบอกว่าน้ำไม่ท่วมเข้ามันมันจะจมเลย
เออ
ไม่ท่วมเลยมุดอย่างเดียว
ไม่ทั่วไงเกงเปียกหมดเลยคนคุยข้าวเนี่ยคุยข้าวตายแล้ว
นิดนึง
เออ หนาไปไหมวะ ตอนนี้
ไปได้ไปได้
หนาไปไหมเรา
เดี๋ยวพี่เก็บไว้แค่เอาให้เดียว
เอาไปใหญ่
นะ ดีมากนะ
เก็บกองเก็บไป กองนี้จะติดดี แล้วก็ตัดเรียบ
ข้าว ข้าวเปียก ไม่กินบูดๆเลยเนาะ
เมื่อวานแล้ว
เออกินบูดๆเลย
ว่า เช้าก็
กินอับกินอับ
มีฝนตกใส่ อีก เละที่กัน
ไม่นะว่าผมไม่มีไม่มีไม่มีว่ะ หรือมีเหมือนกันแล้วมั้งก็ไปก็ไปแล้วมั้ง
ผมไปแล้วตกหน้าเปียกเลยดิ
เยอะ เออ
แน่นด้วย ที่สิบเจ็ดมันก็ตกตกเลย
เกี่ยวแล้วนะแม่เกี่ยวโห ร้อนจีเลยว่ะจัด
นี่วันเดียวก็เสร็จอ่ะ
ร้อนจีเลยอ่ะ
ย้ายไปนี่ก็
มันจะสุกเอาด้วยนะข้าวเนี่ย ฮะ ครับหลังหลังตีร้อนจีเลยอ่ะ มันก็แตงโมนะ แตงโมนี่ร้อนนะ ใส่รถไว้มันทุกได้หลายลูกอ่ะทับๆกันนะร้อน
ถูกเลยดิ
เออ ร้อนเลยล่ะ
รู้หลายเรื่องไอ้เหี้ย ไอ้จะไม่ถูกไม่แน่
ผมตั้งช่องใหม่แล้ว ช่องลุงเอี้ยงรู้สุดแนว
รู้ทุกแนว
อ่า
ไม่ได้ก็
มันก็เห็นแต่ผมคนเดียวเลย เห็นแต่ผมคนเดียววะเดี๋ยว ผมเป็นมือกล้องให้ก่อน โอ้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  ครับโอ้ นี่ ก็ต้องอย่างนี้สิ อ่า อ่าบริหารครับบริหารเหลือแค่นี้ ครับ อาจารย์เอาอะไรที่ ผมถ่ายทำคลิป สีข้าวอ่ะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมจะ ส่งไปให้ ให้ไลน์อาจารย์กับผมก็มีเนาะส่งทางไลน์ก็ได้ ส่งให้อาจารย์ส่งให้เสียอีทเก็บ เพราะว่าผม เดี๋ยวผมลงใน YouTube แล้วผมจะลบออกไง พื้นที่มันในมันเต็มอ่ะต้องลงต้องลบออกเรื่อย
ซื้อใหม่ดิ
ๆลบออกลบออก
แล้วก็ซื้อใหม่ดิ
ก็รอขายข้าวตัวนี้แหละ ขายข้าวกองเนี่ย
ได้หมดเอาซื้อไปเนี่ย
เออ เออ ในเมื่อถ้ามีเมตตาแล้ว คงไม่ขาดศรัทธาแล้วล่ะเออ
แน่นอนแน่นอน
นี่นะครับ ประเทศไทยนะครับประเทศไทย ช่วงนี้ก็บริหารเรื่องข้าวกันอยู่ ประเทศไหนสนใจได้เลยนะครับ ส่งให้ถึงที่ นี่ครับรถจอดเต็มเลยครับ แต่มีแต่รถจะเถียงกันนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ส่งถึงที่เลยครับ
ห้าลูกค่ะห้าห้าโลนะไปไหม
ฮะ
ใหม่อย่าไปเอาละ
เออ เออ
เขาบอกว่าห้ากิโลไปเชียงใหม่จะไปไม่ส่งแล้วอ่ะ
อ๋อ
ไป ไปแก
ไปได้ไปได้ห้าโลไปได้ กิโล ขอกิโลละห้าพัน ห้าโลก็สองหมื่นห้าได้อยู่ ค่าน้ำมันรถหมื่นหนึ่งค่าน้ำมันรถค่ากิน โอ้นี่ครับทีมงาน อันนี้ทีมงานนะครับ อันนี้อ่า อ่า อันนี้ทีมงานบริหารข้าวอยู่ <coughs> ส่วนในประธาน ประธานรองประธาน เห็นรันยิกอะไรพวกนี้ วันนี้ไม่ได้ใช้งานเขาก็ไม่ได้ใช้งานเขาเลยเกรงใจเขาเพราะเขาทำหนังสือเนาะ เขาทำเอกสาร แล้วก็ต้องให้เขาอยู่เฉยๆก่อน ครับตอนนี้ก็ต้องใช้เพื่อจะประเภท กรรมกรหรือหรือว่าจับกังอะไรเขาเรียกอย่างเงี้ย <laughs> เออคือพวกเราก็ทำกันประมาณนี้แหละ ยศถาบรรดาศักดิ์ <laughs> กรรมกรจับกังครับ แต่ฝ่ายประธานรองประธาน เหรัญยิกอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็นกรรมการอะไรเงี้ยก็ ก็ต้องให้เขาทำเรื่องเอกสารไปดูแลเอกสารไป เพราะเราไม่มีความสามารถทำเอกสารกันได้ ไอ้ปูไม่ยอม <laughs> ไอ้ปูอ่ะไอ้ปูอ่ะดูด้วยนะปูหลานเอ้ยดูด้วยดูด้วย เห็นไหมได้ว่าน้าขนาดไหนเนี่ย
ลูกตัวเองนะ
เออ เพราะฉะนั้นเอกสารก็ไม่ต้องเนียนมาก อะไรผ่านได้ก็ให้มันผ่านกันไป เออ ไม่งั้นจะไม่มีโอกาสได้เมียอีกคนสิ เอกสารแน่นมากอะใช่ไหมอาจารย์ เออ เห็นไหมเนี่ยโอ้โหเนี่ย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  กรรมกรจับกลางเสียอีทเราเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบัวเอ้ย เสียอีทก็ยังอยากได้สักคนสองคนอยู่ ดูแลกันหน่อยดูแลกันหน่อย เดี๋ยวที่น่ะโอ้โหกล้ามเป็นมัดๆเห็นไหมนะ เออ อย่า เอกเรื่องเอกสารก็อะไรก็อย่า อย่าเป็นนั่นมาก ดูนี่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 ดูอาจารย์นี่เห็นไหมเนี่ย ถ้าอาจารย์ตัดผมเมื่อไหร่นะปู ตายกันเป็นแถวแถวอ่ะ เออ เออ เออผมเอาตัวผิดมาวะ ไอตัวตั้งสามขาผมไม่ได้เอามา
เออเนี่ยตอนนั้นมา
เออ เอา ดูกันดูกันเอาเอาเอาตะแคงนี้ก่อนเนาะวันนี้ เดี๋ยวผมไปตัดต่อดูที่ว่า เป็นไง เดี๋ยวช่วยกันเกี่ยข้าวก่อน เอออ่ะ ตั้งไว้ตรงไหนดีวะ มันก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ตั้งหาที่ตั้ง เออ จั่ว จั่ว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  เออ